สนามช้าง trackday นะครับ ก็เป็นวันที่ทางสนามช้างเขาเปิดมาให้แบบคนที่มีมอเตอร์ไซค์นะครับบิ๊กไบค์มาขี่มาอะไร หลายคนก็จะเห็นว่าเออผมก็มาเป็นพักๆมาเป็นช่วงๆนะแค่เกือบทุกเดือนเท่านั้นเอง <laughs> ปกติเราจะมาในนามสื่อนะมา test รถมาอะไรก็ว่าไปแต่อย่างวันเนี้ยเขาจะเป็นงาน trackday ที่แบบเป็นลูกค้าอย่างที่บอกนะครับใครก็ได้ก็มาได้ ไม่ว่าจะค่ายไหนก็มาได้หมดนะครับ ซึ่งก็มาลองขี่แหละว่าเป็นอะไรยังไง ผมก็พยายามแบบจะปั้นหน้าปั้นตาลองขี่ดูว่าเป็นยังไงเวลาเราไม่เร็วถ้าเห็นคนอื่นเขาเร็วเราก็อยากจะเร็วแบบเขาบ้างนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมานี่ กำลังทำรถกันอยู่ <laughs> จริงๆไม่ได้มาหรอกมาทำรถเมื่อวานก็มาเปลี่ยนยางนะครับฝนก็ตกเกือบช่วงเช้าช่วงบ่ายก็มีไปขี่บ้าง แล้วก็ ว้าวุ่นทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยนะครับเพราะอย่างมาที่ก็เมื่อวานจากการเปลี่ยนเรื่องตัวยาง Bridgestone ไปนะครับเขามีเวลามา trackday พวกเนี้ยสมมติเราเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนมากับเปลี่ยนในงานเปลี่ยนในงานมันจะได้เรื่องราคาที่เขาจะมีโปรโมชั่นอะไรเออเปลี่ยนในสนามนะเปลี่ยนให้ก็จะได้ราคาที่ถูกกว่า ลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่านไปผมก็จากการเปลี่ยนเป็น slick นะครับ วี ศูนย์ สอง Bridgestone วี ศูนย์ สอง แต่ตอนนี้ ห่อผ้าบอมยางอยู่นี่โคตรขิง ผ้าบอมยางนะครับต้อง ขอบคุณพี่ทีเจนะครับจากแดนไกลพี่ชายสุดที่ love นะครับที่ส่งมาให้แล้วก็ทำโลโก้แบบ Limited Edition หนึ่งเดียวในโลกให้ด้วย <laughs> เดี๋ยวไว้ทำรีวิวให้ฟังนะว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ ก็ว้าวุ่นอยู่ทำโช้คทำอะไรก็กันอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวรอลงจริงๆผมต้องลงรอบนี้แหละแต่โช้คมันยังไม่เสร็จก็ เสียงดังนิดนึงนะ เลยยังไม่ได้ลงนะเดินว้าวุ่นจริงๆผมก็เวลาคนมาเห็นผมมาสนามช้างก็จะเห็นผมเอ๊ะทำไมถึงเวลาลงไม่ค่อยลงเดินว้าวุ่นอย่างนี้แหละ ก็เดี๋ยววันนี้จะหาเรื่องพามาชมบรรยากาศด้วยแหละว่าเวลาเรามาสนามช้างเนี่ย มาทำอะไรกัน แล้วก็มีอะไรยังไงบ้างนะครับ อย่างที่บอกว่าผมตั้งเป้าว้าวุ่นกับรถเนี่ยวิ่งเราตันอั้นเวลาอยู่ประมาณนี้วิ่งอยู่แบบเนี้ยก่อนหน้านี้ตอนที่ผมยังไม่ได้ทำโช้คทำอะไรผมว่า วิ่งอยู่เคยวิ่งทำ best lap ตอนรถเดิมวิ่งอยู่ห้าห้าหนึ่งนาทีห้าสิบสามนะครับอย่างที่บอกว่าห้าสามนี่ไม่ได้เร็วคนอื่นเขาสี่สิบกว่านักแข่งก็อยู่เป็นช่วงนาทีสามสิบกว่านะครับแล้วก็โอเคจุดเริ่มต้นเรากำลังเริ่มแต่โอเคพวกนี้มันก็เป็นเหมือนกันท้าทายตัวเองในการแบบเออไต่ระดับตัวเองลงไปเรื่อยๆนะครับแบบทำเวลาให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆซึ่ง ความว้าวุ่นผมได้ใครติดตามมาจากคลิปก่อนก็จะเห็นว่าเออ ตอนลงตอนรถเดิมเนี่ยขี่ได้ห้าสามแล้วเราแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องแต่งแล้วเราต้องทำรถให้แรงขึ้นแล้วนู่นนี่นี่ทำช่วงล่างไล่สเตอร์ใหม่ปรากฏพอเปลี่ยน setting ใหม่ปุ๊บแหม ฮะเวลาบวกขึ้นไปตอนแรกคือบวกไปเกือบสองนาทีเหมือนตอนรถแบบเดิมออกเบิกจากโรงงานแบบไม่ setting อะไรนะก็งงๆตัวเองแล้วก็ไล่คอคอคอเวลามาแต่กลายเป็นว่านิ่งๆอยู่ที่ห้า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 หกมันเลยแบบเออคือจริงๆไม่ใช่ว่าแต่งแล้วไม่ดีมันแต่งมันดีแต่ต้องอย่าลืมว่ามันอยู่ที่ฝีมือด้วยบางทีรถมันแรงไปมันไม่ได้แปลว่าทำให้เราเร็ว รถยิ่งแรงทำให้เราต้องเร่งการเร่งจะมีอาการเยอะการเบรกจะมีอาการเยอะนะครับทำให้เราไม่กล้าเร่งเราไม่เราไม่กล้าเบรกนะครับมันก็เลยเวลามันก็บวมกว่ารถเดิมที่แบบเออมันละมุนกว่าแต่ตอนเนี้ยเบื้องต้นคือเมื่อวานผมเคาะเวลาลงมาอยู่ห้าสองละเออเร็วก็เร็วกว่า best lap ขึ้นมาหนึ่งวีนะวันนี้ก็ว้าวุ่นในการทำโช้คต่อ ก็ค่อยๆเคาะเวลาไปตั้งแต่ละ run แต่เช้าเมื่อวานผมวิ่งไปสาม run ก็เวลาก็ลงมาเรื่อยๆนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกเนี่ยการมา trackday มันสนุกแค่นี้แหละคือเราได้ดูเวลานะว่า เวลาเราอยู่ประมาณเท่าไหร่อะไรไม่รู้เสียงลมมันจะดังหลบๆนิดนึงข้างหลังนี่ก็เสียงใน track นะครับแล้วก็ช่องลมก็ดังอยู่ ติดตามไปแล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูแล้วกันว่ากิจกรรมมันมีอะไรไงบ้างอ่านี่ก็กำลังเปลี่ยนโช้คกันเลยนะครับ อยากบอกว่าผมเพิ่งรู้นะว่า สาม อาร์ เปลี่ยนโช้คต้องรื้อ subframe หลังเลยนะครับนี่ อันนี้เพื่อนผมนะครับ โพสมอเตอร์ไลวอล เอา S พันผมสองพันโช้คปัจจุบันมาเนี่ยเดี๋ยวไปวิ่งแล้ว ที่เรามาขี่กันล่าสุดนะ อันนี้ก็นี่เวลามา trackday เวลาปั๊มลมก็นี่แหละคือปั๊มลมนะครับ <laughs> ปั๊มลมหนึ่งแรงคน อ่าที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังนะเวลามา trackday เนี่ยก็จะหา pit หน่อยอย่างอย่างของ Bridgestone เนี่ยเขาก็จะแบบมีหลายอย่างคือส่วนใหญ่มาคันอะไรก็จัดได้หมดนะครับเรื่องยางเป็นเรื่องปกติอย่างที่บอกว่าเนี่ยจะมีพวก วี ศูนย์ สอง ที่สำหรับยาง slick สังเกตว่า ยางปกตินะครับจะเป็นยางที่แบบเออเห็นเนื้อยางเห็นลายยางเห็นดอกยางนะแล้วก็แปะอันนี้แต่พวก วี ศูนย์ สอง อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าที่ผมเคยทำคลิปคอนเทนต์นะว่ายางพวกนี้เหมาะกับวิ่งในสนามเท่านั้นไม่เหมาะกับวิ่งในถนนถามว่าพอแล้วเนี่ยที่ที่เห็นห่อๆเนี่ยไม่ได้ห่อแบบบางลายยางอะไรเพราะว่ารถมันเป็นยาง slick ที่ไม่มีลายดอกยางใช่ไหมครับแต่การเก็บรักษามันจะยากกว่าพวกนี้เพราะว่าอันนี้ต้องห่อไว้เพื่อไม่ให้โดนลมโดนความชื้นเพราะว่าโดนลมโดนความชื้นเนี่ยก็จะพวกยางมันก็จะมีความรู้สึกที่เปียกเลยเวลาวิ่งในสนามมันจะรู้ซึ่งตรงเนี้ยแต่อันนี้คือเขาออกแบบมาให้เหมาะโดนลมโดนฝนใช้งานบนท้องถนนได้แบบปกตินะเพราะฉะนั้นควรเลือกยางให้ถูกประเภทอย่างที่แบบบางคนส่วนใหญ่ใช้รถบนถนนด้วยเป็นหลัก แล้วก็พักๆไม่กี่ trackday เนี่ยอย่างพวก อาร์ สิบเอ็ด เนี่ยออกแบบมาเพื่อสิ่งสิ่งนั้นเลยหรือจะเป็น อาร์ เอส สิบเอ็ด ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเนี่ย กึ่งๆเนี่ย อาร์ สิบเอ็ด ได้อันนี้ก็จะเหมือนเป็นอารมณ์ slick กัดดอกนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น วี ศูนย์ สอง อันนี้อันนี้คือ ถ้าเกิดไปที่ Bridgestone แล้วก็พระรามเก้าเขาบอกใช้ถนนคือเขาจะไม่เปลี่ยนนะจะเปลี่ยนให้เฉพาะ trackday เท่านั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีเรื่องอุณหภูมิการเก็บรักษาหลายๆอย่างที่ต้องใช้งานให้ถูกประเภทนะครับอ่าอันนี้ก็จะมีให้เลือกหมด แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้สนามผมว่าตัวจบ อาร์ สิบเอ็ด นี่แหละมันฟังก์ชันระหว่างแบบเออเราขี่สนาม เขาเรียกว่าเวลามาสนามเราขี่รถไปที่สนามแล้วก็ลงสนามต่อเนี่ยระหว่างทางเดินทางได้หมดแต่พวกนี้คือต้องสไลด์รถอย่างเดียวเลยขี่ไปสนามแล้วไปลงต่อมันก็ไม่เหมาะเพราะว่าอุณหภูมิไม่ได้มันไม่ใช่ยึดกล่องเดียวมันจะเป็นการทำลายเนื้อยางด้วย อ่าแล้วพอเข้ามาดูบริเวณนี้นะครับใน alpinestars นะครับ ใครที่คันอยากจัดแฟชั่นอะไรก็จัดไป แต่ที่ผมชอบคือนี่ ชุดแบบมีแอร์แบ็กนะครับ อันนี้จะมี อันนี้จะเป็นตัวแท็ก Tech Air ห้านะครับ ที่ เวลาสมมติว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน จะมีถุงลมระเบิดอ่าอย่างนี้อ่ะเป็นอันนี้จะเป็น Tech Air สิบ ผมจัดมาละ Tech Air สิบ นะครับเนี่ยตัว สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ส่วน Tech Air ห้าเนี่ยตัวนี้ สามหมื่นแหละ สามหมื่นทอนหนึ่งร้อยนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวที่เป็นเสื้อกั๊กข้างนอกก็อยู่ที่สองหมื่นแต่ผมแนะนำนะตัวเนี้ย คือตัวเนี้ยถ้าเป็น Tech Air ห้าตัวเนี้ยมันจะเหมาะกับโจทย์ว่า ขี่ถนนก็ได้ใส่อยู่ในเสื้อกั๊กถ้าขี่ถนน หรือว่าใน racing suit ขี่สนามก็ได้ แต่ Tech Air สิบเนี่ยมันจะเป็นความป้องกันสูงสุดแต่เหมาะกับโจทย์ที่ขี่ในสนาม ขี่ถนนถามว่าใส่ทำไมได้ แต่มันบอกตามตรงมันก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่มันเหมือนเรา racing suit ไปขี่ถนนอะ มันก็จะเป็นอารมณ์ที่เออถอดใส่เข้าถอดใส่ออกยากหน่อย แต่ตรงเป้านี่เขาก็มีแหวกแหวกให้แบบเผื่อเราเข้าห้องน้ำเล็กนะ แต่ถ้าเข้าห้องน้ำใหญ่นี่อารมณ์เหมือนแกะ racing suit เลย แล้วนึกภาพไหมบางที ใส่ racing suit อยู่ข้างนอกแล้วก็ใส่นี้อยู่ข้างใน ถ้าอยากเข้าห้องน้ำใหญ่ก็เหมือนแกะสองชั้นนะ แต่เลยผมเลยบอกว่าตัว Tech Air ห้าเนี่ยเหมาะสมแล้วมันก็แบบ ถามว่าการ์ดมันมีเหมือนกันนะ คือมีหัวไหล่มีหน้าอก มีหลัง มีการ์ดมีการ์ดหลังด้วยนะ การ์ดที่เป็น การ์ดที่เป็นการ์ดเหมือนการ์ดพลาสติกไม่ใช่ถุงลมนะครับ เพียงแต่โอเค ถ้าเกิดเป็น Tech Air สิบเขาจะมีตัวตัวสะโพกเพิ่มเติมมาด้วยเผื่อในกรณี high side นะครับ คือเราวิ่งในสนามเราวิ่งสนามอ่ะ โอกาส high side ถามว่ามีไหมก็ยังมีมันก็มีแหละ <laughs> แต่ก็ไม่ได้มากนะ แต่ถ้าวิ่งถนนนะครับว่า high side มันอาจจะไม่ค่อยได้เจอ เพราะฉะนั้นสะโพกมันไม่จำเป็นเท่าแต่จริงๆถ้ามีมันก็เอาจริงผมว่า Tech Air ห้าก็คือจบละ อันนี้ก็จะพวกรองเท้าถุงมือนะครับ ใครแบบขี่อยู่คันๆนะครับยังก็มาเปลี่ยนได้เลย แล้วพอเราเดินเข้ามาด้านในนะครับเนี่ยรองทงรองเท้าแม้กระทั่งรองเท้าแฟชั่นยังมีเลย นี่ตัวนี้ใส่สบายมากผมซื้อใส่ละ ใส่โคตรดี ผมใส่เดินลำลองเลยนะ ใส่แทนไนกี้ที่ผมใส่ประจำเลยเฟี้ยวนะเพราะมันขี่มอพร้อมขี่มอไซค์เลย มีหมดนะครับหมวกแก๊ปหมวกอะไรก็มีนะครับ อ่า หรือว่าถ้าเป็นสเต็ปไม่มีแอร์แบ็กเป็นการ์ดเงี้ยก็ได้ อ่า อันนี้ก็จะควรใส่ไว้เพราะว่ามันจะ protect เรื่องตัวกระดูกสันหลังเรานะครับ หรือแม้กระทั่งนี่ อันนี้คือ racing suit นะครับ อยากหล่ออยากเฟี้ยวก็ ลองมาดูเพราะว่าจุดหนึ่งคือ alpinestars เนี่ย racing suit ที่ทางเมืองไทยเอามาขายน่ะจะมีทั้งไซส์ที่เป็นไซส์ยุโรปนะครับ ไซส์สากลแล้วก็ไซส์ที่เป็น Asia fit ของผมอะซื้อเป็น Asia fit เพราะว่าคือในภาพคนเอคำว่า Asia fit คืออะไรลำตัวเราใหญ่ โครงสร้างใหญ่ แต่ไม่สูง อ่าเอาไงเราไม่ได้มีส่วนสูงที่สูงมาก อันนี้เขาก็ทำสรีระพวกแขนช่วงขาอะไรให้แบบ มันเข้ากับ Asia fit มาก มากกว่าถ้าเราไปใส่ไซส์ universal ถ้าเราแบบสูงในแบบเลยเราใส่ไซส์ยุโรปไปเลย แต่พอเป็น Asia fit อันเนี้ยมันก็จะใส่สบาย แล้วมันก็จะกระชับคล่องตัวกว่า อ่า มันก็เหมือนพอดีกว่าง่ายๆนะ ก็จะมีตัวเรื่อง อันนี้ Tech Air สิบที่ผมบอก มันมาจะเป็นชุดอย่างนี้เลย แล้วถ้าคนบอกว่าอยากฉี่ฉี่ได้ผมลองเลยแล้วนี่ ตรงนี้แหวกได้ คำความคำไอเนี่ยสามารถคว้าเป้าออกมาได้นะครับ แล้วก็เนี่ยจะมีถุงลมอยู่บริเวณนี้ อ่าอันนี้ก็จะอาจจะบอกว่าตัวนี้ก็จะบอกว่าใส่ใส่ในสนาม ถามว่าใส่ถนนได้ไหมได้ก็ได้เหมือนกันนะ เข้ามาก็จะมีเรื่องตัวยางนะครับ แล้วก็มีบริการเปลี่ยนยางให้เสร็จบริเวณด้านในนะครับ ให้เรียบร้อยเสร็จนะครับ อ่า คือโดยปกติเนี่ยเวลา อันนี้คือเป็นงานที่ trackday นะเขาก็จะแบบดึง สิ่งที่ส่วนใหญ่เราได้ใช้ในสนามมาเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าบางคนบอกว่าอยากจะดูเอ้ยผมไม่ได้ขี่ trackday สนามอ่ะผมมาขี่บนถนนออกทริป touring ก็ไปที่ตัวแทนจำหน่ายของ alpinestars หรือว่าจะไปที่พระรามเก้าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็น Head Official เลยก็ได้ที่เป็นเพจใหญ่เอ้ยเป็นเป็นร้านใหญ่แฟลตโซอยู่ที่พระรามเก้านะครับ Pacemax หรือว่าจะติดต่อในเว็บไซต์ไอ้ใน Facebook ก็ได้ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ด้านล่างให้ดูนะว่าเพจอะไรก็อยากได้อะไรก็ทักเข้าไปได้ อยู่ใกล้ตรงไหนก็เข้าเป็นตัวแทนใกล้บ้านตรงนั้นได้นะก็ เป็นจุดหนึ่งที่ ผมเดินไปอ่ะ ผมบอกเลยเลยว่า ว่าจะไม่เสียตังค์ว่าจะไม่เสียตังค์นะ เข้าไปนี่ก็เสียตังค์ทุกทีเลย <laughs> เห็นอะไรมันก็อยากได้ไปหมดนะมันเออหลายๆอย่างเพราะคือเราเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะผมว่าเรื่องตัวชุดอ่ะมันไม่ได้เรื่องตัว protect อย่างเดียว มันเป็นเรื่องความเฟี้ยวด้วยว่าเออใส่แล้วมันเท่มันดีกว่าแบบ เราใส่เสื้อลำลองใส่ทั่วไปหรืออะไรยังไง แต่คือตอนเนี้ยคืออย่างที่บอกว่า Alpine เขามีแบบที่มันเป็นทรงเหมือนเสื้อลำลอง เหมือนเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อกันหนาวทั่วไป แต่มันมีการ์ดอะมันมีการ์ดขี่มอเตอร์ไซค์อารมณ์เหมือนรองเท้าเลยอะที่แบบ เออก็เหมือนรองเท้า รองเท้าเดินเล่นอะแต่อย่างบอกว่านี่คือเขาออกแบบมาให้ขี่มอเตอร์ไซค์นะมีบริเวณการ์ดนี่มีมีตัวตรงนี้แล้วก็มีการ์ดด้านหลังที่มันจะแข็งกว่า และเนื้อมันจะแข็งกว่าปกตินะครับ แล้วก็สามารถงัดกงงัดเกียร์อะไรได้ง่ายกว่าผมบอกได้เอารองเท้าธรรมดามางัดเกียร์มันงัดได้ แต่แป๊บเดียวตรงนี้จะสึกละแต่ตัวนี้เขาจะหนาเป็นพิเศษนะครับเนี่ยอันนี้คือรองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์หมดเลยนะแต่สามารถใส่เดินเล่นได้ อันนี้แหละนี่ที่ตอนนี้ที่ผมรู้สึกว่าทาง Alpine เขาก็เหมือนแบบไม่ได้แบบ weight ไปที่เราจะซิ่งมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว แต่ก็สำหรับคนที่เป็นขี่ขี่มอเตอร์ไซค์แต่ อยากเฟี้ยวอยากเท่เดินทั่วไปก็ใช้ร่วมกันได้ มีผมว่ามี product เขามีหลายอย่างนะครับ แล้วก็นี่มาดูมุมนี้นะครับ อ่ามีพวก inner alpinestars ใส่โคตรสบายเลยนะ ผมบอกเลยเนี่ยเนี่ยเวลามาเนี่ยก็จะมีอย่างนี้ ส่วนลดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น print filter กรองที่นักแข่ง MotoGP ใช้นะครับ นี่นี่ผมใส่ตัวนี้อยู่ ไส้กรองมันบางมากผมมีทำรีวิวนะลองไปดู แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ก็มี ผมทึ่งแบตเตอรี่อย่างหนึ่งคืออะไรไหม มันจะมีแบตรุ่นที่อย่างสามารถผมยกขึ้นมาผมงงว่าเฮ้ยนี่แบตเตอรี่อะมันเบาเหมือนเป็นของเป็น mock-up เลยนะจริงๆเป็นแบตเตอรี่จริงๆนะครับก็เป็นยูดีแบตนะครับ เนี่ยอ่าเนี่ยเทมเกซินี่เราก็จะเห็นอยู่ อันนี้ก็จะเป็น ที่ในสปอนเซอร์ให้กับทาง ทีมเกซินี่ใน MotoGP นะครับ ไม่รู้รถผมเสร็จอย่างกลับไปดูกันดีกว่า ประกอบเสร็จแล้วนะครับ กำลังขันอยู่แต่เราไม่รบกวนเลยนะเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องการนับคลิกนะครับ เขาเวลาเห็นคนขันโช้คเห็นนะอย่าไปชวนคุยนะเพราะว่าเขาขันกำลังนับคลิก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 เราคุยทีนี้เริ่มใหม่นับหนึ่งเลยนะไปโช้คหลังไม่ใส่แล้วโช้คหน้ามันมีซ้ายขวาที่บางทีลืมนะครับเพราะต้องดูเวลามา trackday จะคุยตอนไหนนะยกเว้นตอนขันโช้คนี่แหละ <laughs> ก็ต้องมีการนับคลิกสมาธิในการตั้งนะครับ ว้าวุ่น trackday นะครับ จริงๆเหลืออีก section หนึ่งแต่ผมไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ run สุดท้ายขี่แบบขาสั่นงิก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 เลยนะ <laughs> ก็เลยแบบ พักพอละนี่มาดูหน่อย อ่า นี่ก็เดี๋ยวจะเตรียมขนกลับกับ ผมก็พ่วงๆกันมากันหลายๆคันนะครับ นี่ก็ ถือว่าสนุกสนานนะครับรอบนี้มาก็รู้สึกว่าได้ข้าม limit ตัวเอง มีเวลากลับบ้านที่ดีขึ้นกว่ารอบก่อนนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าเราผมจะค่อยๆขยับขยับไปถ้ามันลงกว่านี้ก็ได้ก็ดีนะแต่มันเท่านี้แหละแต่เรามันครั้งนี้มันมาด้วยความที่เรามา set up รถหลายๆอย่างนะแต่โดยรวมผมว่าตั้งต้นรอบเนี้ยดีแล้วเดี๋ยวมา trackday รอบหน้าก็เดี๋ยวค่อยๆเคาะเคาะเคาะลงไป ตอนเนี้ยคือผมขี่เมื่อกี้ถ้าแบบฟิตๆนะครับก็ แต่มันพูดไม่ได้รอบนี้รถมันแอบเยอะนะผมก็ยังไม่แบบไม่ได้วิ่ง run คนเดียวแบบแบบคนเดียวทั้ง track อะมันยังมีแบบรู้สึกมีแบบรถอยู่ข้างหน้ารถตามให้แบบเราแบบมีอะไรกวนในใจมันก็เลยแบบยังอาจจะยังไม่เต็มที่หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่โดยรวมผมว่าถือว่ากลับบ้านถือว่าโอเคนะกับเวลาประมาณนี้นะครับซึ่งก็มาดูรถผมหน่อย นี่ ก็สำหรับคนที่อยากมาขี่ trackday เงี้ยผมแนะนำเลยนะครับรถเดิมๆไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องแต่งมากผมวิจัยมาให้ละเครื่องแรงไปเท่านั้นถ้าเกิดเรายังลายไม่แม่นเรายังเบรกไม่ยังไม่รู้การเบรกยังไม่รู้การนอนโค้งยังไม่รู้หลายๆอย่างแรงไปยิ่งขี่ยากนะครับรถเร็วไม่ได้แปลว่า ไอ้รถที่แรงไม่ได้แปลว่าจะทำให้เวลาเราเร็วเร็วนะครับแต่สิ่งแรกผมว่าเบื้องต้นอ่ะเอาง่ายรถเดิมๆและ standard นะไม่ว่าจะเป็น replica ทั้งหลายนะอย่าง Honda ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ หรือ Kawasaki อย่างพวก แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ เนี่ย ซี บี อาร์ พัน ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิลยู อาร์ หรือว่า อาร์ วัน อาร์ หก อะไรก็ว่านไป สำหรับคนที่อยากจะมาเริ่มขี่ไม่ต้องไปทำรถเยอะบางคนบอกว่าต้องใส่เบรกเต็มโช้ค MotoGP Brembo Racing บ้าบออะไรก็บอกมันผมแนะนำว่า ไม่จำเป็นต้องใส่เดี๋ยวรอบหน้าผมจะถอดออกแล้ว <laughs> ผมจะใส่เดิมดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ใช่สิบเก้ามันมัน Brembo ไม่ดีนะแต่ คาลิเปอร์ไอ้ master cylinder นี้ กับ คาลิเปอร์ล่างเดิมเนี่ยมันไม่ matching กันปั๊มลูกสูบบนมันแอบใหญ่กว่าอันนี้นิดนึงทำให้เวลาขี่อ่ะผมรู้สึกว่ามันตึงไปนิดนึงเดี๋ยวผมเอาของเดิมมาใส่ ดีกว่าการว่าของเดิมไม่ใช่ว่าของเดิมดีกว่าแต่มันเป็นการ matching ที่ดีกว่า อ่าเพราะฉะนั้นก็อย่างบอกว่ารถเดิมพื้นฐานมันโอเคแล้วแหละสำหรับคนที่บอกว่าอยากขี่ trackday ผมว่าเบื้องต้นก็เริ่มจากน้ำมันคงน้ำมันเครื่องเอาให้เป๊ะโซ่สเตอร์เอาให้เป๊ะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดผมบอกได้เลยว่าถ้าจะขี่ trackday อย่างน้อยต้องมีสิ่งนี้นั่นคือเรื่องของยางนะครับอย่างที่บอกว่ายางเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เรายึดเกาะเรา และรถให้อยู่กับพื้น track นะครับยางลื่นยางเนี่ยยิ่งถ้าเป็นสนามช้างเป็นสนามที่มีความเร็วสูงนะครับทั้งความเร็วทางตรงความเร็วนอนโค้งมีทั้งโค้งเล็กโค้งใหญ่โค้งสั้นโค้งอะไรก็ว่านไปแต่ถ้าเกิดมันลื่น แฟลตก็คือแฟลตนะครับจำเป็นต้องใส่ยาง slick ขนาดนี้ไหมไม่จำเป็นแล้วแต่นะครับคือถ้ารถเราขี่ trackday เดียว อย่าง slick ก็คือจบนะครับแต่สมมติบางคนบอกว่าขี่ถนนด้วยเห็นไหมอ่ะอันนี้ก็ไม่ได้เป็นยาง slick นะครับอันนี้ก็เป็นตระกูล R อาร์ สิบเอ็ด นะครับที่แบบยังมี ดอกยางเลยอ่ะเผื่อขี่ถนนก็บ้างไปขี่ถนนแล้วก็เดือนกี่เดือนว่านไปมี trackday รอบหนึ่งก็มาขี่ต่อก็ได้อะไรก็ว่านไปแต่โอเคผมอ่ะคันนี้คือผมใช้ขี่ trackday เดี๋ยวผมก็จัด slick ไปเลยนะมันก็ง่ายกว่า อันนี้ก็จะเป็น Bridgestone วี ศูนย์ สอง นะครับสังเกตว่าจริงๆเนี่ยเขาจะมี compound ที่เป็น soft นะ แต่ผมเลือกเป็น medium medium หน้าหลังเลยอ่าถ้าเกิดเป็น medium มันก็ คือถามว่าในความเร็วที่ผมทำอยู่ประมาณเนี้ยที่วิ่งอยู่ตอนนี้ก็ โดยรวม อันเนี้ยโอเคละใช้ soft ไปมันก็อาจจะเร็วกว่านี้หรือเปล่าบอกตามตรงผมก็ยังไม่เคยใช้แต่ผมมีความรู้สึกว่าผมชอบ ยาง Bridgestone อย่างหนึ่งคือต่อให้มันเป็นยาง soft นะจากที่คุยกับนักแข่งพี่ๆนักแข่งหลายๆคนคือต่อให้เป็นยาง soft ข้อดีของยาง Bridgestone เลยเนื้อยางเขาก็จะค่อนข้างแบบ อยู่ใช้ได้นานกว่าอ่านึกภาพไหมบางคนบอกโอ้พี่เติมน้ำมันนะไม่เท่าไหร่แต่ยางเปลี่ยนทุกครั้งที่มา trackday ก็ไม่ไหวนะแต่ข้อดีของยาง อย่างเนี้ยแม้กระทั่ง V Slick เนี่ย วี ศูนย์ สอง นะครับ เนี่ย ผมเปลี่ยนชุดหนึ่งอ่ะผมอยู่ได้เกือบทั้งปีนะครับ คือโอเคเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งมันก็ดีแต่สำหรับคนที่บอกว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้เป็นนักแข่งนะเรามาขี่เอาแบบเอาเพลินน่ะ ยางอย่างพวกยาง slick เนี่ยของ Bridgestone เนี่ย วี ศูนย์ สอง ตัวเนี้ยมันจะได้ feel ที่แบบ มันไม่ได้หมดเร็วนะเนี่ยผมขี่เนี่ยสองวันเต็มๆนะครับก็ล่อไปหลายสิบ run เหมือนกันนะจากที่ดูนี่คือยางก็ยังกลมอยู่นะ ยางแบบ อยู่ได้อีก trackday พฤศจิเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งก็ใช้ยางชุดนี้แหละแล้วเผื่อต้นปีหน้าหรือปลายปีนี้มี Bridgestone trackday อีกรอบหนึ่งก็ใช้ยางชุดนี้แหละ <laughs> มันก็จบๆไปนะครับแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคืออ่าสมมติบางคน เริ่มจากการขี่อย่างของผมอะ ผมขี่จากที่ว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้เป็นนักแข่งเราไม่ได้บอกว่าเออจะแข่งนะแต่โอเคเผื่อกรณีถ้ารองรับอนาคตเราจะแข่งนะอย่างรายการบ้านเราที่เป็นอวาที่เป็น บี อาร์ ไอ ซี ที่เป็นงานแข่งเนี่ยแข่งแบบจริงจังเลยที่แบบโหมันคือรายการแข่งขันของบ้านเราเนี่ย เขาจะบอกคือจะเป็นมาตรฐานเดียวกันคือต้องใช้ยาง Bridgestone ถ้าเกิดเราเริ่มซ้อมด้วยยาง Bridgestone มันก็จะได้ข้อได้เปรียบกว่าเพราะว่ายางแต่ละยี่ห้อไม่ใช่ว่ายี่ห้อไหนดีกว่ากันหรือยี่ห้อไหนไม่ดีกว่ากัน character ยางแต่ละยี่ห้อจะต่างกันรุ่นนี้ยางอันนี้ยี่ห้อนี้แบบนี้รุ่นนี้แม้กระทั่งยี่ห้อเดียวกันก็ยังให้ character ที่มันต่างกันเลยอ่าเห็นไหมอย่างแม้กระทั่ง วี ศูนย์ สอง เนี่ย slick นะครับ มี soft มี medium มันก็ยังให้ feel ที่มันต่างกันเลยเวลาก็ต่างกันคนขี่คนเดียวก็ยังต่างกันนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าผมชอบของ Bridgestone ตรงที่ว่ามันประหยัดทุนทรัพย์ดี <laughs> คือโอเคยาง slick มันมีราคาที่ค่อนข้างสูงแต่ถ้าระหว่างเนี่ยผมกลับบ้านไปเดี๋ยวผมห่อเก็บนะครับผมจะเอาแบบพลาสติก wrap ห่อไว้อย่างดีเลยกันความชื้นเข้าความโดนลมโดนอะไร คุณภาพยางมันก็จะโอเคมันถามว่ามันก็จะยังดียังใช้ได้ต่อต่อไปนะไม่ใช่แบบโอ้สนามมาทิ้งวิ่งสองทันเปลี่ยนรอบนึงเปลี่ยนรอบนึงเปลี่ยนรอบนึงมันก็ มันก็เปลืองไปหน่อยนะ <laughs> แต่ข้อดีของ Bridgestone ตัวนี้ก็คือมันจะอยู่ได้ยาวนะครับยิ่งได้แบบเป็นพวกตระกูล อาร์ สิบเอ็ด เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าอยู่ได้ยาวกว่า slick อีกนะอยู่ได้ยาวกว่า slick อีกแต่ถ้าแบบจริงจังเลยก็จัด soft ไปเลยแต่ส่วนใหญ่พวกนักแข่งเขาเปลี่ยนกันทุกครั้งทุกครั้งที่แข่งแล้วอันนี้มันอยู่เห็นว่าว่ามันอยู่ที่โจทย์แล้วแต่ละคนมันยังไงแต่คืออย่างที่บอกว่าผม เป็นสายแบบขี่เที่ยวขี่ไม่ใช่ขี่เที่ยวขี่เราเอาสนุกอ่ะขี่แบบเออมาเก็บความเป็น trackday ได้แบบได้เก็บได้ประสบได้เก็บประสบการณ์ได้คุยกับพี่ๆนักแข่งหรือพี่ๆที่แบบเขาเร็วกว่าเราแล้วก็ได้เข้าถึงแบบศาสตร์ที่ว่าเออแต่งรถแต่งจุดนี้เพื่ออย่างนี้นะแต่งจุดนี้เพื่ออย่างนี้นะไม่ใช่แต่งเน้นสวยหรือเน้นแฟชั่นอย่างเดียวแต่งเนี่ยให้มันอย่างนี้matching นี้เพื่อให้ขี่เวลาดีขึ้นนี้ทำโช้คให้มันเป็นงี้ให้เป็นอย่างนี้งี้งี้เพื่อให้มันนอนคงและมั่นใจกว่าเบรกได้ดีกว่าออกได้ดีกว่ามันก็จะเป็นอะไรที่เราเข้ามาคุยมันก็จะลึกเข้าไปอีกโลกหนึ่งนะที่มันจะต่างกับโจทย์ที่ว่าเราแต่งสวย โชว์กันบนถนนหรือว่าอะไรก็ว่าไปมันจะเป็นไม่ใช่ว่าโชว์บนถนนไม่ดีนะแต่มันก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่แบบมันต่างมันก็มันสนุกมันจะเป็นลึกศาสตร์ที่ลึกเข้าไปอีก อ่าเนี่ยมันก็สนุกไปอีกแบบผมก็ชอบอะไรที่ประมาณนี้แหละก็วันนี้ ว้าวุ่นกับ นี่บางคนบอกสลิงไม่มีดอกนี่ก็มีดอกนะทำเป็นเล่นไหม <laughs> อันนี้เอาไว้ดูว่าดอกหมดหรือยังถ้ามันกรุดเลยแปลว่าหมดแล้วแต่ส่วนใหญ่เวลาขี่น่ะสนามช้างอะทางตรงเขามีก็จริงแต่ตัวเนี้ยมันจะหมดข้างหมดขวามากกว่าเพราะโค้งขวามันจะเยอะกว่า โค้งซ้ายนะครับ ก็ถือว่าสนุกสนานเลยทีเดียวนี่ โลโก้ขิงนะครับใส่แล้วเวลาหล่น <laughs> ก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะครับนี่ ทำโชคทำอะไรไปก็ว่ากันไปนะครับ ถือว่าสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ กับงาน trackday ก็อย่างที่บอกว่า ใครอยากจะมีคนถามเข้ามากันเยอะนะวันนี้ผมก็เลยเออถือโอกาสทำให้ชมว่าเวลาเรามา trackday นะว่ามันจะมีอะไรยังไงไม่เสียงลมเข้าไหมวะมันจะมีอะไรยังไงไหมต้องทำอะไรไหมก็อย่างที่บอก เตรียมความพร้อมของรถให้พร้อมไม่ต้องไปแต่งให้แรงไม่ต้องชุดเบรกชุดโช้คเทพอะไรขนาดนั้นเอาโช้ค setting ที่ดีแต่สำคัญคือเรื่องยางเอายางให้มันแบบดีหน่อยหรือว่า เกรดดีหน่อยหรือว่าจะเป็นยางติดรถวิ่งได้ไหม มันก็วิ่งได้แต่ถ้าเราถึงเวลาที่เรามี ความเร็วประมาณนึงแล้วยางมันจะช่วยเราให้ได้เยอะแล้วมันจะทำให้เราสนุกนะครับขี่พวกนี้เหมือนแรกๆอ่ะถ้าเกิดใครติดตามมาตั้งแต่สมัยปีก่อนๆที่ผมขี่ขี่มาเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยผมขี่มาผมจะลิ้นห้อยเพราะว่าแบบมันเหนื่อยมากนะแต่พอหลังๆคือเรารู้สึกว่า เนี่ยผมแบบพยายามฟิตนะครับลดน้ำหนักเอยออกกำลังกายแบบ cardio เน้น endurance ให้แบบว่าเราขี่โดยที่เราไม่เหนื่อย อย่างปกติก่อนหน้านี้ที่ผมขี่เนี่ย session หนึ่งแบบโอ้ยจะเป็นลม รอบนี้ก็คืออ้าวยี่สิบนาทีหมดเวลาแล้วไม่น่าจะบวกอีกสักสิบนาทีนะยังไหวอยู่ <laughs> ยังสนุกอยู่นะครับแต่ก็โดยประมาณแล้วกันนะครับ
ตอนนี้หมดเวลานะครับผมที่ครับเป็น session สุดท้ายครับของพี่ๆกรุ๊ป
อ่าฟ้าจะตก รอบนี้เป็นอะไรที่แบบคิดว่าน่าจะได้ใส่ยางฝนวิ่งแล้วแต่
A ครับ session ที่หกหมดเวลาผ่านไปเรียบร้อยนะครับ
มากับ ฟ้าอย่างเงี้ยทั้งฝนครึมๆนะครับแต่
เดี๋ยวต่อไปครับเป็น group B ครับ group B ใน session สุดท้ายครับ
ไม่มีฝน <laughs> ถือว่า
เอ็กซ์จะเปิด
เนี่ยสองวันวิ่งสิบสอง run สิบสอง
สามศูนย์ครับ
session นะครับผมวิ่งไม่ถึงนะผมวิ่งไปแค่ห้าหก session เองก็เราก็หมดเวลาเอ้ยเราก็หมดไม่ไม่หมดแบบหมดแรงแล้วนะครับเมื่อกี้
ครับเตรียมความพร้อมได้เลยนะครับเพราะว่าบางท่านที่เติบโตเวลา
ลงแบบขาสั่นๆละ <laughs> โอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเดี๋ยวผมไปเก็บรถละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ